สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยก็จะมาสอนแต่งหน้านะคะ ไปเรียนนะคะ หรือที่ลุคที่พลอยแต่ง ไปเรียนบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้เริ่มต้นเนี่ยพลอยก็จะทาครีมบำรุงก่อนนะคะ ก็คือบาชีสกินนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น day cream นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ กันแดดนะคะ คุมมัน แล้วก็ <coughs> ทำให้หน้าเนี่ย สว่างกระจ่างใส ได้โดยที่ บางทีถ้ารีบๆเนี่ยพลอยก็ ลงตัวนี้เดี่ยวๆ แล้วก็ลงแป้งฝุ่น ไปเรียนเลยนะคะ เพราะว่ารีบจัด แป้งตัวก็คือครีมตัวนี้เนี่ยมันแบบ ครบสูตรมาก บ้างเพราะว่าไม่เคยบอกเลยว่าก่อนลงเครื่องสำอางเนี่ยต้องลงอะไรบ้างนะคะ เห็นไหมว่า ดูขาวขึ้นมาเลย จากเมื่อกี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาผิวเนี่ย ก็คือลงเสร็จแล้วก็ไปเรียนได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วพอพลอยลงบาชีครีมบำรุงเสร็จแล้วนะคะพลอยก็ลงเวทเขียว แล้วก็ลง BB นะคะ แต่ก็จะลงไม่เยอะ เพราะว่าไปเรียนเนาะ บางวันอาจจะจัดเต็มนิดนึง แต่อันนี้พูดถึงลุคทุกๆวันนะคะ ก็คือจะ ต่อมานะคะ พอลง BB เสร็จก็ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ เหมือนเดิม E2D ค่ะ พอลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงแป้งฝุ่นนะคะได้เลย ต่อไปนะคะก็คือ shading นั่นเองค่ะพลอยก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะคะ ก็ใช้ shading อะไรก็ได้ที่เรามีนะ แล้วก็ไฮไลท์นะคะ E2D เหมือนเดิม ค่ะก็เขียนคิ้วนะคะด้วย E2D นะคะ ค่ะพอเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพลอยจะมาสอนน้องๆม.ปลายก่อนละกันเนาะ ก็คือง่ายๆเลยเราก็ข้ามเราไม่ต้องแบบกรีดตานะคะ เราใช้เป็น inliner แทนโดยใช้เหมยลินดานะคะ ในการเขียน inliner คือยกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขียนค่ะ จะสังเกตว่า ขอบตามันเข้มขึ้นเห็นไหมนิดนึง มันทำให้เราฐานขนตาเรามันเข้มขึ้นแล้วเหมือนว่าเราขนตาหนานึกออกปะเขียนอีกข้างนะคะ นะคะไม่ว่าจะเป็นม.ต้นม.ปลายมหาลัย แต่ม.ต้นอย่าแต่งเลยเชื่อพี่ ใส่ไปแหละดีแล้ว กับคนที่กรีดตาไม่เก่งอะไรเงี้ยอยากแบบ มีฐานขนตาหนาๆก็ ลองดูนะคะ ใช้ทริคก็คือจะเอาไดร์เนี่ย เป่า ทำให้ขนตางอนนานขึ้นค่ะ แล้วนะ ต่อไปก็ ใครปัดมาคาร่าก็ปัดได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือปัดแก้ม เบาๆนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะทาปากพลอยก็จะใช้สีโตเกียวนะคะของ NYX นะคะนี่ นะคะ มิเซกิยอนนะคะ ก็ถือว่าเสร็จนะคะสำหรับลุคม.ปลายนะ คือไม่เยอะมากนะคะ ต่อมาเนี่ย เขียนตานะคะอันนี้พลอยใช้เป็นของ Mistine Maxi Black นะคะ เพราะว่ารีบ นี้เลยที่มีทิ้งหางมันนิดหน่อยนะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็ ค่ะ คือเอาออกมาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาไดร์เป่าแป๊บนึง ดึงขึ้นมาจากตลับแล้วก็ปัดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเปียกอยู่อะแล้วมันทำให้ตกขนตาเราตกลงมา ก็นี่นะคะก็เป็นลุคที่ไปเรียนนะคะ แต่ว่าพลอยก็จะเพิ่ม option โดยใช้ตัว W7 ตัวนี้นะคะ เป็น palette ใหม่เนาะ เกือบดำอะสีเนี้ย นะคะ ใครมีสีคล้ายๆนี้ก็ใช้ได้เลย ว่าต้องการแบบว่าให้มันเป็นลุคธรรมชาตินึกออกปะ ถึงแม้จะดูแต่งเยอะก็อยากให้เป็นธรรมชาตินะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปก็จะมาทาครีมกันแดดกันนะคะ ก็คือจะบอกทุกคลิปเลยคือ วันนี้เรามาโชว์เห็นว่าเราใช้จริงๆ แล้วก็งกมากก็คือการฉีกกระปุกนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการประหยัดอย่างหนึ่งเวลาพวกผลิตภัณฑ์ครีมที่จะหมดเราก็เปิดอย่างนี้ออกนะคะแล้วเราก็ควานมันออกมาใช้นะคะ ก็คือต้องอย่างนี้แหละนะคะ ขาวขึ้นเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ดูเยอะเวอร์จนเกินไปนะคะ เพราะว่าครีมบางตัวเนี่ยแบบ คือ เป็นครีมที่คนดำไม่มีสิทธิ์ทาได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะเขียว อันนี้เนี่ยรับประกัน ไม่ทำให้เขียวแน่นอน
ที่สำคัญนะคะก็ยังกันแดดกันน้ำได้ดีอีกด้วย
ไล่จมูกนะคะด้วยสีน้ำตาลที่คุณมีสีอะไรก็ได้ ค่ะวันนี้นะคะพอก็จะมาสอนทำผมด้วยนะคะสำหรับ ใช้ได้ทั้งมหาลัยทั้งมัธยมเลยนะคะก็คือมัดผมมัดเสร็จแล้วนะคะจะใครมีผมหน้าอะไรก็ปล่อยได้ตามปกติแล้วก็จะมัดจะลอนจะปล่อยอะไรนี้ก็ได้หมดเลยนะคะพลอยลอนแล้วแต่ว่ายังไม่จบแค่นี้เพราะผมพลอยบางนะคะเพราะก็จะใช้ตัวช่วยค่ะคือ hair peach นะคะแบบมัดหางมาแบบนี้นะคะ ก็สามารถดูใน IG พลอยได้นะคือร้านที่พลอยสั่งพลอยก็จะ ติดแท็กเอาไว้นะคะก็คือวิธีการใส่คือมันจะมีเข็มอย่างนี้นะคะ เข็มแบบนี้ นี่ จิ้มลงไปนะคะบนผมของเรา ก็เอาเส้นเนี่ยนะคะล่อทั้งล่างนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมา แล้วก็มัดเหมือนโบปกติเลย มัดเหมือนเวลาเรามัดโบอะค่ะ แบบนี้นะคะก็ทำให้เราเนี่ยดูผมหนาแล้วก็บางทีถ้าเรา รีบๆนะคะ ก็ไม่ต้องทำผมอะไรมากก็คือติดตรงนี้ไปปุ๊บก็ไปเรียนได้เลยนะพอก็จะทำประจำเพราะว่าสายตลอดนะคะ แต่วันนี้ตื่นเร็วนะคะ เพื่อที่จะมาอัดคลิป นี่นะคะก็จะ ดูเป็นลอนแบบนี้นะคะ ก็ดูไม่หลอกตาด้วยเพราะว่ามันเป็นไหมมันผมจริงเลยนะคะเพราะว่าจะซื้อร้านประจำที่ไว้ใจได้ วันนี้ไปแล้วนะคะก็คือมาบอกวิธีการ มาบอกว่าพลอยเนี่ยทาอะไรก่อนลงเครื่องสำอางค่ะก็คือราชีเดย์ครีมนะคะ แล้วก็ลงตาลงอะไรยังไงนะคะ ให้ดูเป็นลุคใสธรรมชาตินะคะ แบบนี้ นะคะ ก็วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายชอบกดไลค์กดแชร์พลอยด้วยนะคะ